สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา Unbox Digital Monster Color หรือที่เราเรียกกันว่า V-Pet Color นะครับ ในเวอร์ชั่น สาม สี่ และก็ ห้า ครับ หากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับ ผมฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ และตอนนี้เนี่ย Thisisatoy เนี่ยมีระบบสมัครสมาชิกใหม่ด้วยนะ เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ก็สามารถลงไปกดสมัครสมาชิกได้เลย หรือท่านใดเนี่ยสนใจอยากจะ donate ค่าของเล่นมาช่วยกันนะครับผมก็สามารถกด Super Thanks มาก็ได้นะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยนะ ก็บริจาคกันมาได้เลยนะครับ ผมก็จะนำเงินที่ได้จากการบริจาคเนี่ยไปจัดกิจกรรม หาของมาแจกให้เพื่อนๆนะครับ ก็เมื่อช่วงต้นปีนะครับ เราได้ทำการเล่นเจ้า vpet เวอร์ชันหนึ่ง แล้วก็เวอร์ชันสอง นะครับ ที่เป็นจอสีไปแล้วนะ จนตอนนี้เดินทางมาก็ปลายปีแล้วเนาะ ก็ได้ทำการออกเวอร์ชันใหม่มานะครับ นั่นก็คือเวอร์ชันสาม สี่ แล้วก็ ห้า นะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็น vpet เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่เป็นแพ็กเกจของเขาด้วยนะ ก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีนี้นะครับ ท่านใดอยากจะได้สีไหนเก็บก็ลองไปหาแล้วก็เลือกซื้อกันได้เลยนะ สำหรับผมเนี่ยผมก็เลยเลือกเก็บเป็นสีนี้เพราะว่ามันมีความคลาสสิกดีนะครับผม อันนี้เป็น vpet เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเวอร์ชันสองนะ มีอยู่สองสีก็คือสีขาวกับสีดำ ผมเลือกสีดำมาเนื่องจากว่าผมกลัวสีขาวเนี่ย เวลาที่เราเล่นแล้วมือเราเลอะเนี่ย มันจะทำให้ body มันแบบเลอะไปด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอันอันไกลหรืออันใกล้ มันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะ ก็เลยเลือกสีดำมานะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันสอง แล้วแต่ท่านสะดวกเลยว่าว่าจะเลือกสีไหนหรือว่าใครอยากจะเก็บทั้งสี่เครื่องเลย ก็ตามใจนะครับผม ผมงบไม่ถึงนะ อ่ะ วันนี้เราก็มาเข้าสู่ของภาค ไม่ได้ภาคสิ เป็นเวอร์ชันสาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า นะครับ มาถึงสดๆร้อนๆเลย ก็มา unbox ให้เพื่อนๆได้ดู เนื่องจากว่าผมจะได้เอาไปเล่นนะครับ ก็เลยมาแกะให้ดูก่อนนะ วันนี้ก็เป็นการ unbox อย่างเดียวเนอะ เพราะว่าระบบข้างในเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างจากเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสอง ยังไงนะ เนื่องจากว่าเวอร์ชันหนึ่ง สอง เนี่ย การ train ก็ต่างกันนะครับ เออ ก็เดี๋ยวผมต้องไปลองเล่นก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกันไปทีละเวอร์ชันดีกว่านะครับ เริ่มที่เวอร์ชันสามเลย นี่นะ ก็จะมีเจ้าโอกามอนนั่นเองนะ ตัวร้ายตัวแรกจากภาค digimon adventure นะครับ ภาคหนึ่งเลย ตัวร้ายตัวแรกเลยนะครับ ที่ออกมาสู้กับเลโอมอนอะไรเงี้ย เออ จำได้จำกันได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีตัวพิกเซลข้างหน้า ตรงนี้เป็นโอกามอนเช่นเดียวกัน แล้วก็จะเป็น Digimon Color เวอร์ชันสามนะครับ คือเขามีสีส้มด้วยนะ แต่เขาทำออกมาสีเดียวนะครับ หรือไม่แน่อนาคตอาจจะทำสีส้มออกมาก็ได้นะ ต้องรอดู ก็ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของดิจิมอนแล้วนะ เป็น Made in China นะครับ ด้านหลัง อ่า ด้านหลังก็จะมีปาตามอนอยู่นะ นี่นะครับ ด้านหลังเขา ไม่มีอะไรเลย อ่านไม่ออกที่บอกว่าไม่มีอะไรนี่คืออ่านไม่ออกนั่นเอง อันนี้ ก็จะเป็น manual นะครับ ใคร อ่านญี่ปุ่นออกหรือว่ายังไงเดี๋ยวลองสแกนกันดู ว่า ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมอาจจะไป หลังหลังไมค์ดูว่า คู่มือมันเป็นยังไงนะครับ มาต่อไปเป็นเวอร์ชันสี่ เวอร์ชันสี่ก็เป็น เออ ผมจำผิดสิจริงๆโอกามอนไม่ใช่ตัวร้ายตัวแรกใช่ไหมตัวร้ายตัวแรกต้องเป็นนี่ใช่ไหมคูวากามอนนะครับบนเกาะไฟนั่นเองนะครับ เออจำกันได้ไหมนี่นะครับก็จะออก ใสๆหน่อยตัว body เขานะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนี่นะครับ Digimon Color เวอร์ชันสี่ แล้วก็มีสองเครื่องสีแดงสีน้ำเงิน อ่าชั้นสี่นะด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นพาวมอนนะครับนี่ ตัวเขียวหัวดอกไม้ จะมีคู่มืออยู่ที่เดิมเช่นกัน มาต่อไปเป็นเวอร์ชันห้า แค่ตัวหน้าแพ็กเกจเนี่ยก็จะแตกต่างจากสี่รุ่นก่อนหน้าและสังเกตไหมคือรุ่นก่อนๆเนี่ย สติกเกอร์หน้ากล่องมันจะเป็นตัวดิจิมอนใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะเป็น Battle นะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวแพ็กเกจเนี่ยจะไม่ได้มีตัวดิจิมอนอยู่ด้านหน้าด้วยจะเป็นการ connect กันของ vpet สองเครื่องนะครับ Digimon Color เวอร์ชันห้านะ ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้เป็นตัวอะไรวะ ผมจำไม่ได้อ่ะ เออใครจำได้บอกด้วยนะว่ามันชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ นะครับด้านหลังๆก็มีความคล้ายๆกันของทั้งสามรุ่นนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไป unbox กันดีกว่านะครับไปดูของจริงข้างในกันนะว่า มันสวยกว่าที่เราเห็นยังไงนะปะมาครับมาแกะกันดีกว่านะครับเออแต่ว่าผมอะเพิ่งสังเกตนะไม่รู้ว่ามีใครสังเกตเหมือนผมหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะ เอามาเรียงให้ดูก่อนดีกว่า ชึบ ทั้งห้าเครื่องนะ อ่าห้าเครื่องไม่รู้นะผมจินตนาการล้ำเลิศไปเองหรือเปล่านะครับ ก็ สังเกตอะไรไหมคือจริงๆอะผมตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าพอมาเห็นสีนี้นะครับผม นึกถึง แฟริมอนอะใน อ่าดิจิมอนฟอนเทียครับ เออ สีเหมือนไหมสีเหมือนแฟริมอนไหมก็เลยลองย้อนกลับไปดูสีอื่นๆนะ อย่างตัวนี้ อ่ะสีนี้ก็ มโนเป็นอากูนิมอนได้นะแล้วก็ อ่าอันนี้ไม่ต้องคิดอะไร <laughs> อ่ะอันนี้สองสีนี้ก็จะเป็น อ่าพี่น้องโคจิโคอิจิอ่ะเออดำขาวอ่ะอืม จริงๆสีนี้ก็จินตนาการเป็นโคอิจิได้โคจิได้นะ อ่ะสีนี้ใช่ไหมก็เป็นแฟริมอนไปแล้วใช่ไหมครับ นี่นี่แล้วก็สีนี้ นี่นะครับ สีของไอเนี่ยจุนเปอ่ะ สีจุนเปจุนเปเป็นสีน้ำเงินเหลืองใช่ไหมตัวดีสแกนเนอร์เขาอ่ะอ่ะ แล้วก็สีนี้ นี่ อ่าโทโมคิ ใช่ปะแช็กมอนอะเออไม่รู้นะมีใครจินตนาการล้ำเลิศผมอะนะแต่ผมลองนั่งดูแล้วเฮ้ยสีมันคล้ายจังวะ อ่ะก็เป็นการมโนเล่นๆนะครับ มาแกะกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็เริ่มจากเวอร์ชันสามแล้วกันเนาะ ด้านหลังเขาก็จะ ติดสกอตเทปมาให้นะครับเราต้องกรีดออกเนาะ อ่าจะมีสองข้างสามข้างนี้นะครับแล้วก็จะมีด้านบนตรงนี้ และคัตเตอร์ฉันก็คมจะด้วยสิ อุ้ยมีแหว่งนิดหน่อยไม่เป็นไร ชุดอืม คัตเตอร์ผมไม่เข้าเลยอ่ะ นะได้ละกรีดมา วับออกแล้วนะหนึ่งด้าน นะครับ ต่อ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดมาผมขออภัยเลยนะ แกะได้ครั้งเดียว <laughs> ข้างล่างนี่เหมือนจะติดไม่ค่อยดีนะครับทำให้แบบ กรีดยากหน่อย แล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ได้แล้ว เวอร์ชันสามพร้อม มา ในกล่องเขาก็ยังจะคงมีสาย ยู เอส บี Type C นะครับเป็น ซี ทู เอ เนอะเอาไว้ชาร์จเจ้าตัว vpet ของเรานั่นเองนะ แต่ผมก็ไม่เคยหยิบมาใช้ชาร์จนะผมก็ใช้สายชาร์จโทรศัพท์ของผมเนี่ย โอ้ นี่ด้วย จอเงามากแล้วก็ดำมากด้วย อ่ะลองเปิดเครื่องดูสิ นี่ ก็จะเขียนนะครับว่า Digimon Color เวอร์ชันสามนะ หน้าจอเขา ตอนนี้เป็นเวลาจะสองทุ่มนะครับผมก็จะตั้งเป็นต้องตั้งเป็น พี เอ็ม เนอะ ต้องบวกไปหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมสามโมงสี่โมงห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่ม อ่าสองทุ่มอ่ะต้องบวกไปชั่วโมงนึงนะเพราะว่า มันจะได้นอนก่อนเราไงไม่งั้นเราต้องรอมันนอน ห้าสิบห้า อ่ะพอดีนะครับก็กดเซต ก็จะเป็นน้องไข่ออกมานะ ก็อันนี้จะเป็นด้านหน้าของ อุ้ยออกเร็วมากอะฟักเร็วมาก อ่ะน้องโปโยมอนแน่เลย ให้หาน้องซะก่อน จะได้ไม่ร้อง อ่ะนี่จะเป็นด้านหน้าของเขานะครับสวยมากสี อ่าอันนี้จะเป็นสีชมพูเนาะเป็นสีชมพูอมม่วงนะครับเป็นสีแฟริมอนอ่ะไม่รู้สีใบยังไงเหมือนกันสีอะไรแล้วก็มีตัวกรงเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็ตุ่มสีส้มนะครับตัดกันดีเลย แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะมีพอร์ตเอาไว้ชาร์จของเรานะครับเป็น พอร์ต Type C นั่นเองนะนี่นะครับ ก็ด้านบนเป็นตัวต่อ connector ของเขานะแล้วก็ด้านหลัง Bandai Made in China ครับ นี่แล้วก็เป็นสายคล้องเงาเงาเอ๊ะทำไมกล้องผมไม่โฟกัสเลย อ่ะสายคล้องเงาเงาสวยสวยสีนี้สวยนะครับ อ่ะ เวอร์ชันสามผ่านไป มาต่อกันที่เวอร์ชั่นสี่นะครับผม ไม่ค่อยโฟกัสเลยกล้องผม แกะกันไปเร็วๆนะครับสำหรับการ unbox น่าจะได้ไม่เสียเวลามากเนาะ ไหนว่าไม่เจอ โอ้ย ไม่ไม่ไม่กลัวเลยนะกลัวมันเข้าไปที่กระดาษอะ แล้วมันแบบมันแหว่งอะไรอย่างเงี้ยคือ จะไม่สวย อ่ะเวอร์ชันสี่จะ อารมณ์ผมเห็นข้างหลังแล้วผมนึกถึงไอ้เนี่ย อ่า ดิจิมอน X เวอร์ชันสองอะครับ อืมสีแดงนั้นเลยนะครับสีแดงน่าจะสีแดงเดียวกัน จะเป็น เวอร์ชันห้านะดูข้างหน้าก่อนด้านหน้าเขานะครับก็จะเป็นแดงกลงขาวแล้วก็ปุ่มสีฟ้านะครับ ด้านบน connector ทำไมแกไม่ค่อยโฟกัสให้ฉันเลยกล้อง อ่ะด้านล่างนะครับด้านข้างๆอ่าแล้วก็สายคล้อง เอ๊ะเห็นไหมโฟกัสไหมเนี่ย อ่ะเปิดเครื่องกัน นี่ Digimon Color เวอร์ชันสี่ ครับ ตอนนี้เวลา อ่าสองทุ่ม ห้าสิบ เจ็ด อ่ากล้องไม่ได้โฟกัสให้เลยสักนิดเดียว อ่ะ นี่เป็นไข่เวอร์ชันห้านะครับ เดี๋ยวเราฟักสักครู่ อืมอันนี้เป็นไอ้นี่ใช่ไหมอ่าร่างแรกของพาวมอนนะครับ อ่านี่นะครับ เวอร์ชันห้านะ มาเวอร์ชันสุดท้ายนะครับกับเอ้ยไม่ใช่เวอร์ชันห้า เวอร์ชันสี่เออมันมีห้าเวอร์ชันไปแกะ ข้ามเป็นเวอร์ชันห้าได้ไง เป็นเวอร์ชันสี่เวอร์ชันสามเวอร์ชันสี่นะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นเวอร์ชันห้านะครับสีเขียวใสนั่นเอง รีบๆแกะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป นี่ปกติคือผมไม่ค่อยถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะแต่ว่า ของนี้คือมาแล้วอยากรีบแกะเพราะว่าอยากรีบเอาไปเล่น แต่ก็คงเอาไปเล่นทีละเครื่องอะครับไม่งั้นเดี๋ยว พี่ๆที่ออฟฟิศเขาจะสงสัยว่าไอเด็กนี่มันไม่โตสักที อ่ะเป็นเวอร์ชันห้านะครับ สีเขียว สีเขียวใส นี่นะครับ อุ้ยตัวนี้มีจอมีรอยนิดนึงด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ครับ ด้านหน้าเนาะ ด้านบน ด้านข้าง ข้าง แล้วก็ สายคล้องนะครับ ด้านหลัง มาเปิดเครื่องกัน ในอนาคตผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ถ้าเกิดว่ามันมีอาการแบตเสื่อมขึ้นมาเนี่ย ทาง bandai เขาจะแก้ยังไงนะ เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี้ยมันจะตัดตัดเรื่องของแบตเตอรี่ออกไปถูกไหม เพราะว่าเราใช้ถ่านเนาะ แต่ว่าพอมันกลายเป็นแบตเตอรี่แล้วเนี่ย เออ ถ้าสักผ่านไปสักสิบปีเงี้ยผมว่า แบตเตอรี่มันก็อาจจะ ชำรุด แล้วอะ ถึงเวลาตอนนั้นเราจะแก้ยังไงดี อ่ะ อุ้ยใบนี้ไข่สวยนะครับ ไข่ขาวลายม่วง อ่า ตัวอะไรไม่รู้นะครับ ผมว่ามันฟักเร็วมากเลยนะ แล้วก็สิ่งที่ผมเห็น รู้สึกเองเปล่าวะ ดูสิ นี่เห็นอะไรเปล่า ผมว่าไม่ได้คิดเองนะครับ ก็คือตัวพารามิเตอร์อันแรกนะ มันมีความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างเวอร์ชั่นสามกับเวอร์ชันห้าเนาะ และแน่นอนผมก็เดาว่ามันก็แตกต่างจากเวอร์ชันสี่ด้วย นี่ นะครับ เห็นปะ อืม ต่างกัน ก็จะมีเวอร์ชันห้านะครับ ที่แตกต่างออกไปจากเพื่อน เพราะว่าเวอร์ชันอ่าหนึ่งสองก็จะเป็นเหมือนกับ สามสี่ แต่เวอร์ชันห้าเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างออกไปนะ อ่าลืมให้อาหารน้อง มุตะเบามุตะบน อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ unbox เนาะ vpet Color เวอร์ชันสาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีเลี้ยงจนโตแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไป battle ลงไปเป็นคลิป short นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆ เข้ามาดูเข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มันจะได้มีคนเห็นช่อง Thisisatoy กันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไร หรือจะเป็นของอะไรก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ